กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ตรงนี้นี่
อะไร อะไรมึง
ไอเบบอยู่ไหน
ตรงนี้ครับ ได้ยินไหมเนี่ยเฮียตรงนี้ครับ
ไอเบบอยู่ไหนไอเบบอยู่ไหน
ตรงนี้ อ่ะ
อยู่ไหน <coughs> อะไรอะไรนะโฉว่าไงนะ
เฮียผมมาถึงจะนี่เดียวแล้วนี่
โฉว่าไงนะ
ไม่เป็นไรแล้วเฮีย
โฉว่าไงนะ
เฮ้ยกูเอ้ยผมบอกว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วครับ ได้ยินไหมเนี่ยเฮีย
อ๋อ โฉว่าไงนะโฉ
เฮียว่างั้นว่าอย่างนี้นะ
เออ ถ้ามึงพูดอีกมึงโดนเตะนะมึงโดนเตะอกนะ
ผมขอ ไม่ ไม่ผมจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะรีเจเฮียเนี่ยสวยจัดเลย ผมใช้ตลอดเลยเนี่ย
เออ
แล้วผมจะถามอยู่เนี่ยว่า A หกจุดหก V สาม N V กับไม่มีมันต่างกันยังไงเฮีย
มันต่างความเบอร์ความเบอร์
ดูถูกด้วย
ความถูกปะล่ะ
ใช่ใช่ผมดูอยู่มันแม่งซื้อผิด
มาถ่ายรูปกับเฮียดิ จะโปรโมทรีเชดโปรโมทอะไรเนี่ยมาถ่ายรูปกับเฮียดิ
ได้เฮีย อื้ออื้ออะไรอ่ะ
ไม่นี่ไออ้าวได้ข่าวว่าชอบเดินป่าโฉเจอกันเด้อได้ข่าวชอบเดินป่าเจอกันเด้อโฉ
เอา เฮียเฮีย
โฉเจอ
เฮีย
ที่จอดไม่เรียบร้อย ระบบจะทำการส่งกลับทาง
ได้ข่าวว่าชอบเดินป่า
จนกว่าจะหมดเวลาด้วยค่ะ
เจอกันเด้อโฉ ได้ข่าว ได้ข่าวชอบ ฮัลโหลครับอยู่ไหนครับ
อ่า
อยู่ไหนครับ
อยู่สภาเป็นอะไรเนี่ย
กำลังไปครับกำลังไปเอ้ยเดี๋ยวผมจะบังคับให้มันไปเปลี่ยนชื่อนะ เดี๋ยวผมจะครับบ้างให้มันไปเปลี่ยนชื่อนะโจโฉเจพาวเยส โจโฉเจพาว ไม่ครับโจโฉเข้ามาใหม่ต้องโดนรับน้องถูกไหมครับพี่แชทจากการที่พี่แชทอยู่เคสมานาน โจโฉเข้ามาใหม่ต้องโดนรับน้องเป็นเรื่องปกติถูกหรือเปล่า อะไรพี่เอาไหนพี่เกียวพี่เกียวนี่ต้องรับน้องงี้ตอนผมเข้าผมเนี่ยฮัลโหลครับขึ้นมาเลยครับ
คืออะไร
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับอันนี้คือปลดประจำการแล้วเหรอครับ
บ่อยไปส่งพี่ที่แลนด์หน่อยบ่อย
บ่อยคุยเลยอ่ะเดี๋ยวกูกระทืบหน้าแม่งหรอกไอสัตว์มึงไม่ได้เป็นสภาเนี่ย
ไอ้เหี้ยขยะควาย
เดี๋ยวกูไปรับโฉก่อนน้องชายกูคนมาไอไอเบฟมึงเช็คระบบโฉหน่อยดิ เฮียมารับผมหน่อยดูมันในทวิต
อะไรเนี่ยโจนาธานยังบัตร
โจนาธานยังบัตรอะไร หน้าแม่หน้า
ไอ้ควายก็ชื่อทวีเขาชื่อโจนาธาน
แต่ผมทรงผมแม่งโคตรเหมือนคัตเติ้ลบัตรอะไอ้เฮีย มึงดูทรงผมมันเดโคตรเหมือนคัตเติ้ลบัตอะดูเด
มึงจะมึงจะไปด่าเขาทำไม
ขาวๆอะ อย่ารับผม
น่ะมึงชอบไปด่าเขาด้วยเขาบางทีเขาก็เสียใจด้วยกูพูดจริงเลย
ผมเข้ามานานแล้วครับ ผม ผมเข้ามานานแล้วครับผมเข้ามานานแล้วจะรับผมอีก โจโฉแทนใครเหรอสล็อตสล็อตเพิ่มยี่สิบห้าครับสล็อตตอนเพิ่มสล็อตเพิ่มยี่สิบห้าสล็อต
บางทีเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ยมึงก็ไอ้นี่หน่อยดิควาย ไอ้เหี้ยจะไปด่าเดียวเลย เขาอายุเท่าไหร่เนี่ยคนนี้
มันอายุยี่สิบสองกูสิบเก้ามันพอๆกันมันต้องเรียกกูพี่โฉเพื่อนไหนวะโฉมันอยู่ไหนวะโฉอยู่ไหนพี่อยู่ที่เดิมน้องชายพี่มารับโฉ
ฮะ ใช่เหรอ
วิ่งลงมาแล้วนี่เฮีย
ไม่เอาเอางี้ต้องให้วัด
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่แถวๆไอ้เวทีอะครับ
ต้องให้วัดเวทไม้ไม้กับมึงก่อนนะไอ้วายกูพูดจริงต้องลอง
ได้อยู่อยู่อยู่ไหน
แฟมครับ
ต้องประชันฝีมือ
อยู่ไหนนะโฉเวทีแฟมเหรอ
ใช่ครับ
เวทีแฟม
โหวิ่งเร็วจัดเลยโฉ
ไม่วิ่งเลยหรอกเฮียช้าจัดเลยนี่
ไหนอ่ะ ยังบัตรอยู่ไหนโฉยังบัตร
เนี่ยผมอยู่ด้านล่างเนี่ย
เฮ้ยพี่ว่า
ไหนอะ เวทีแฟมตรงไหนวะ
<laughs>
หลุดเลย
ถึงเวทีแล้วโฉยังบัตรไหนนะ
เอ้ยผมผมอยู่ผมอยู่หลังหลังเฮียเฮียเข่าเลยเข่าเลย
เขาเลยเอ้าไหนอะกระโดดดิ
นี่เฮียเฮียหยุดหยุดเลยเฮียหยุดเลย
เออหยุดหยุดอยู่
ไหนอะเพื่อน
มาสิบเอ็ดนาฬิกาเฮียมองมา
สิบเอ็ดนาฬิกาอันนี้คือเที่ยงปุ๊บสิบเอ็ด สิบสองอ๋อ
สิบเอ็ด
กระโดดตัวเข่า
เห็นยัง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ดิกระโดดตัวเข่ามาดิกระโดดตัวเข่ามาดิโฉ
ให้เขาตัวเขามาเลย รอชุบอยู่เออ ไอ้จริงไอ้เหี้ย
มันโง่จริงๆเลยนะไอ้โฉเนี่ย
เฮ้ยวงไม้ถึง
ไอ้โฉ
ไม่อันนี้เดี๋ยวเขาให้เป็นหนึ่งหนึ่งไม้กับมึงนะ
ไม่หนึ่งหนึ่งไร้สาระไอ้โฉนี่มันไม่ใช่แนวไม้มันเป็นอ่ะเดี๋ยวถามความสามารถมันเดี๋ยวแนะนำตัว
อ๋อคืออะไร อะไรเดี๋ยวถามดิถามดิเผื่อเขาเล่นอาวุธเก่ง
ไม่เก่งครับ
เดี๋ยวให้มันแนะนำตัวเดี๋ยวให้มันแนะนำตัวรุ่นน้อง มันทำทุกอย่างจริงๆนะ
ว่าไงเฮีย
มึงชุบมาเดมึงชุบมาเด เดี๋ยวกูจะให้มันแนะนำตัวไม่เออมึงมามาอุ้มมาอุ้มมาเดี๋ยวไปแนะนำตัว
แล้วกลับไงอ่ะ ต้องพาเขาจีบสาววะ
ใช่ใช่ใช่กู
ถ้า skill skill การจีบสาวอะใช่
กูกูก็จะกูกูก็จะทำกูก็จะทำอย่างนั้นแหละ
เออไม่
โฉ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 สะดวกใช่ป่ะโฉ
โฉมไม่สะดวกเลยเรื่องนี้โฉมไม่ได้เลย
ไม่ไม่ไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่ได้ดิอย่างนั้นก็ติวไม่ผ่านดิโฉ
ไม่ได้เลย
เฮีย
ไม่ต้องต้องให้
เรื่องไหนเรื่องไหนก็ได้แต่เรื่องนี้ไม่ได้เลยเฮียจริงๆนะผมว่าแหละ
พออะไรโฉ มาเฟีย
ไม่ไอวายมึงก็ทำให้น้องดูดิมึงก็ต้องทำ
มาเฟีย
พี่มึงก็ต้องทำโชว์น้องใช่ไหมโฉ เป็นรุ่นพี่อ่ะต้องโชว์น้องก่อน
ใช่ครับอันนี้จริง
เทคนิคอะไรพี่เคียวผมไม่ได้รังแ
อันนี้จริงนะถ้ามึงไม่โชว์น้องมันไม่ได้เว้ย
จริงครับ
ก
ถูกครับ
ไอ้โฉ
ไม่มึงก็ต้องทำก่อนถ้าอย่างเงี้ยเพื่อนมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงก็ทำได้ไม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มึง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 เงียบเงียบเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเตะมึงลงรถอ่ะไอสัตว์
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
มึง เราเป็นเรามันเราก็ต้องให้ดีไอ้เฮียเราก็ต้องให้น้องมันนะไอสัตว์เดินด้วยตัวเองดิ
ให้น้องอะไรไม่มึงก็สอนน้องมันดีถ้ามึงไม่สอนน้องมันจะทำเป็นปะ
มึงอายุเท่าไหร่วะมึงเรียกไอ้โฉว่าน้องเนี่ยมึงมึงอายุเท่าไหร่วะ
อะไรกูเรียกตามมึงครับกูเรียกเขาไม่สอนเขามึงเรียกเขาน้องมึงก็สอนเขาดิ
อ่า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 
จริงครับ
อ่ามึงโชว์จีบสาวนี่
จริงครับ
โฉอะไรกูจะให้โฉโชโฉโชได้เปล่า
เขาชูไม่ได้เขาบอกอยู่
โฉโชไม่ได้เฮีย
ทำไมอ่ะ
โฉจะโดนนี่
โดนอะไร
โดนอะไรครับ
โดนกระทืบเนี่ยครับ
โดนใครกระทืบโฉ
เอ้ย
โฉพูดตรงๆเลยโฉพูดตรงๆเลย
โดนเมียผมนี่ครับเฮีย โดนเมียผมนี่เฮีย
อ๋อโฉอยู่บ้านกับเฮียเหรอไอ้โฉโฉอยู่บ้านโฉโฉ
<laughs> ผมไปอยู่กับเฮียตอนไหนครับเนี่ย
โฉอยู่บ้านกับเมียเหรอโฉอยู่บ้านกับเมียเหรอ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ถ้าเฮียให้โฉเปลี่ยนชื่อโฉจะเปลี่ยนเปล่า
เปลี่ยนชื่ออะไรเฮีย
โฉเจพาว
โอ้โฉเจพามา ไปเป็นไปไปหาตั้งชื่อให้ผมนั่นนี่
โอ้โหโอ้โห
ฮะ มึงว่าไงนะโจโฉอ่ะมึงตั้งชื่อว่าโจโฉอ่ะ
ไม่เขาบอกว่านามสกุลอ่ะมันเลื้อนไอ้เหี้ยเจพาว
ว่าแต่จะ ไม่ไอ้นามสกุลอะนามสกุลแต่ว่าโจโฉไอ้จริงมันก็เท่อยู่นะนี่อันจริงนี่
เฮ้ยไม่เยอะมึงเยอะมึงอ้า
นั่นไง
เชิญจอดรถตามอัธยาศัยของท่านได้เลยค่ะ
กูเหนื่อยเว้ย
เฮ้ยเอ้าเอ้า
ขอบคุณประชาชน
โฉโฉอ่ามึงมีอาการนะโฉ
เอาขึ้นเสียง ขึ้นเสียงขึ้นเสียงไม่ไหว
ไม่ใช่ครับ
พี่โจโฉขึ้นเสียงไม่ไหว
ไอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เฮียว่าแต่เฮียชื่ออะไรนี่
คนไหน
พี่เฮีย พี่นี่นี่
ไอ
ผมผมชื่อผมชื่อนี่ผมชื่อเบบครับพี่
โอเคเฮียเบฟ
เรียกผมน้องดีกว่าพี่
ไม่เอาดีกว่านั่งนั่งนั่งรถของพอลวอลเกอร์ดีกว่า
ไอ้เฮียไวเป็นคนเดียว นั่งดิพี่
ไงหนูก็เต้นท่านี้ โอ ซี เลย
ไอโฉเนี่ยมีการผมผมว่า
รถสี่บ้านถ้ารถสี่จะได้ชุบ
มันมันมันรู้สึกว่ามันมันไม่
พี่โจโฉขึ้นมา
มามามาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเฮียรถอย่างกึ่มไหมเฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องสัมภาษณ์เว้ยคนคนอื่นเขาอยากรู้
เขียพี่
เก็บอาการหน่อยโฉถ้าสมมติมึงยังไม่ test ยังไม่ผ่านคือมึงจะโดนเช็คน้องไปเรื่อยๆนะโฉถ้ามึงยังรับหลังพี่อยู่อีกกับน้องชาย
รับหลังหรอกเมื่อกี้ผมก็ตะโกนให้เฮียได้ยินนะไหมนี่
อย่ารับหลัง
อุ้ย
อย่าอย่าอย่า
อุ้ยล้อหลอกไม่ได้
ล้อหลอกเหรอ
ไม่อ้าว
ล้อเล่นด้วยล้อหลอก
โอ้โหมันเป็นเวฟผมล้อหลอกซะแล้วพี่เบฟก็หาเรื่องให้น้องนี่
เอาเลยเพื่อนในนี้เข้าได้ถ้าจะไม่ผิด ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเขาไม่ได้มามามาโฉมานี่ชุบดิ
โอเค
ไม่ต้องต้องไม่ต้องในนี้ต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ชุบดิชุบดิ ข้างบนขึ้นได้เหรอ
เออนี่นี่ขึ้นจากทาง
อุ้ยข้างบนขึ้นได้ด้วยคนดู ไอโฉมันมีอะไรในใจนะมันตะโกนนะมันมันเริ่มมีปากเสียงนะ
ไม่ถ้ามึงไปเตะไปเตะหน้าอกบนหลังคาไม่มีใครเห็นตำรวจมันไม่เห็นเขาจับไม่ได้ต้องมารับน้อง
อย่าไปเตะอย่าไปเตะอย่าไปเตะ
ผมผมผม
สงสารมานี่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 
ไอ้วายมึงทำอย่างนี้กับพี่เขาได้ไงเนี่ยวาย
ผมอันจริงนะผมจุกลิ้นปี่อ่ะหายใจไม่ออกอ่ะ
ไม่โฉลงมาข้างล่างดีกว่าข้างบนมันดูไม่สวยว่ะต้องมาข้างล่างโฉมาเดี๋ยวไปพาโฉมา ร้านเก่าเคสอะครับ มาโฉมานี่โฉมานี่เอาเอาโฉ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 เดินดีๆโฉโฉ
ไอ้ภาพมันล้ำ
ว่าไงเฮีย ว่าแต่เฮียมีมีเบอร์เกอร์ไหมนี่
โฉพิมพ์
เฮียวายเฮียเฮียเบฟ
โฉพิมพ์ไปว่า G U A R D G U A R D
ไม่มีครับพี่ชาย
ไอกาดอะไรน่ะนะพี่
อันนี้พี่ชายนี่นี่
ขอบคุณครับเฮีย
คือไรโฉมึงเป็นไรวะฮะ
ผมว่า ผมเป็นบอดี้การ์ดไงครับ
อ้าว กินโดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้
โอ้ย ผมขอโทษครับ คุณท่าน ผมไส้จะแตกแล้วครับ แม่อภัยให้ผมได้ไหมครับ
พี่โชว์ผมขอถามตรงๆพี่ไม่ต้องทำอะไรจริงเหรอมันเล่นไก่เหี้ยเนี่ยนะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ พี่ไม่ต้องทำอะไรจริงเหรอ
ไม่ ไม่คือผมก็มีแล้วแหละครับเขาถามผมแล้วแหละว่ามีตังค์หรือยังผมก็บอกมีแล้ว นั่นแหละเขาบอกมึงอยู่กับกูก่อน
แล้วพี่ก็อยู่กับมันนะนะ
แต่
เออ
อ๋อ
เบบเบบ
ว่าไงเพื่อน
เฮียจะสัมภาษณ์เฮียจะสัมภาษณ์
โอเคโอเค
เนี่ยครับผมขออนุญาตครับเมื่อกี้
ขออนุญาตอะไร
กินแล้วมันมันไม่เข้าครับมันไม่อิ่มครับ
อยู่เฉยเอาให้ตาย ถ้าทนไม่ได้เรื่องแค่นี้ทนไม่ได้มันจะอยู่ในแก๊งได้ไงวะ
จริงที่
ได้
แก๊งเขาตีรันฟันแทงอ่ะเอ้ย
ครับเฮีย
เบบเบบยืนหลังเฮียยืนหลังเฮียอย่ายืนค้ำ
ได้ครับเฮีย
ยืนหลังเฮียยืนหลังเฮีย
เฮีย
โฉแนะนำตัวดิ
สวัสดีครับ
แบบทหาร
สวัสดีครับ ผม
ท่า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 
โอเคครับ สวัสดีครับ ผม จ่าสิบตรี
ไม่ใช่
ครับผม
เพราะหลอกขับ
ล้อหลอกเหรอขำเหรอ
ไม่ใช่ครับหรอกครับคือผมไม่รู้ครับ
ชื่อนามสกุลอายุ มาจากแก๊งอะไร
ครับ ผม
ขนาดอาวุธอะไร
ชื่อโจนาธาน ยังบัตรครับมาจากแก๊งไม่คิดไร
เหมือนได้ของเล่น
มาจากเอ้ยมาจากแก๊งไม่คิดไรแล้วก็
คอมเมนต์นี้
อาวุธที่ถนัดก็ปากนะครับ
ทำไมถึงมาเล่นทำไมมาอยู่เคส
ทำไมถึงมาอยู่ เค เอส แบบว่าเอาความจริงไหมครับหรือว่าไงนี่ คือคือแบบว่าเท่ครับแบบว่าไม่ ไม่ไม่มีความห้าวครับตอนนั้นอะนะในเมืองเก่านะแต่ตอนนี้ ไม่ไม่ใช่แล้วมีตัวนึงอะ
มือตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
ตัวเลยเหรอครับ
มึงพูดเป็นตัวเลยเหรอโฉ
ไม่ใช่ครับเฮียเบฟไม่แต่ผมไม่ได้ว่าหมายถึงเฮีย โอ้เฮียวาย
ตัวนั้นชื่ออะไรครับ พี่สุ
ชื่อนายครับชื่อนายชื่อนายเฮียเฮียเบฟื
อ มอืมอืมชื่อนายเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
เอ้ย
ใช่แต่ว่าอันจริงนี่เรื่องจริงนะครับไม่ไม่ครับผม
มันมี มันมีคนชื่อนายเหรอโฉ
มีนะครับ ในเคสนี่
ฮัลโหลครับในวอลครับ พี่เลี้ยวครับพี่เลี้ยว
ว่าไง
ตั้งแต่เคสมามีคนชื่อนายไหมครับพี่ตอนมีเคสมา
ไม่ไม่ชัวร์ว่ะไม่มีอะ
ไม่มีครับ
ไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยรีวายมึงเลิกขับเลยไอ้เหี้ยมึงชนคนทุกคนเลย
เนี่ยครับ เลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ
โฉโฉ อ๋อมันมีมันมี
ในวอล
เอ
<laughs>
อมึงรอดไปโฉมึงรอดไปมึงรอดไป มึงรอดไปทำไมมันทำไมมันทำไมมันทำไม
พี่นายไหนนายในแก๊งเราเหรอ
ไม่ครับผมผมหมายถึงไงว่านั่นแหละเขาแหลมไง
อืม
ใช่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับตัวผมหมายถึงเขา
เออเออชื่ออะไร
ฮะ
ตัวนั้นชื่ออะไร
ชื่อนายครับ
อืม
นาย
วอลแหวนหรือเปล่าครับเปลี่ยนนอนหนูเป็นวอลแหวนไหมใช่
ใช่ครับ
ฮะ
นายใช่อะไม่ใช่ครับเฮียเบฟ
โอเคครับ
ผมลิ้นพานโอ้ยเฮียขอบคุณครับเฮีย
ฮะ
ขอโทษครับโอ้ยมันลั่นหรือเปล่าครับ
โฉโฉกูว่าโฉโฉ
กดกดผิดเพื่อนมา
อย่าหากูอย่างนี้อย่างนี้นะมึงอายุยี่สิบสองกูสิบเก้าเนี่ยแต่มึงเริ่มเลยละไอ้โฉ
ครับ
คือพี่ไม่อยากรับเองเยอะเว้ยน้องคือพี่ยังไม่อยากจะถึงขั้นไปแทงอะไรพี่ก็เตะอกเอาอะไรแบบ เตะอกพอประมาณอ่ะเข้าใจปะ
ไป ครับเฮีย
แต่คือถ้าสมมติเองเล่นเยอะไปเนี่ยพี่จะเข้าขั้น advance แล้วนะโฉ
โอ้ผมผมขอโทษครับ
ตั้งแต่พี่รับคนมาเนี่ยไม่ใครไม่เคยเจอใครแบบพี่พูดตรงๆนะ
ครับผม
ไม่เคยเจอใครกวนส้นตีนแบบมึงเลยวะโฉ
เหมือนผมเลยครับเฮีย
อุ้ย ว่าไงพี่โฉพูดไป
แต่ผมหมายถึงว่าไม่เคยเจอใครแบบมีสง่าราศีเท่านี้เลยแบบผมโดนเตะอกผมไม่เจ็บเลย
อ๋อ
ถูกไหมเฮียใช่ครับเฮียเบฟจริงๆแล้วนี่
ไม่วายเพื่อนขอถามอย่างนี้ได้ไหมเพื่อน
ว่าว่า
ททำไมนายจำชื่อเพื่อนไม่ได้อะเพื่อนในแก๊งมีคนชื่อนายแต่นายจำไม่ได้เหรออ่ะเพื่อน
เฮ้ย
ไม่ขอขอถามตรงๆเพื่อน
มันไม่ใช่เรื่องของคนนอกแก๊งอะนะตอนนี้ อ๋อคุยกับโฉกันนะ
ไม่ อะไรเพื่อนก็เราถามดีๆไงเพื่อน
ไม่แต่ผมว่าเฮียเบฟเขาก็ถามถูกนะครับ
เอาล่ะเอาล่ะโฉเข้าเรื่องเลยแล้วถ้ามีคนถามว่าโดนอะไรมามั่งอะจะตอบว่าอะไร
โอ้ผมก็บอกว่าโดนเตะอกตบหน้าไงครับแบบว่าโดนแท็กโดนโดน
โห โอ้โหโดนแทงด้วย
ขบฟงขบฟงขบเฟืองแบบโดนทิ้งอย่างเงี้ยครับแบบโอ้เยอะครับ
ใครทำ
ให้ผมพูดบ้างได้ไหมครับ
ชื่ออะไรไอ้พูดชื่อย่อชื่อย่อชื่อ
ไม่มึงก็น่าจะรู้ที่หน้าที่อยู่ด้วยมึงโดนขนาดนี้แล้วมึงก็น่าจะรู้อยู่นะเว้ยว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดนะโฉ
ใช่ครับเฮียผมเข้าใจครับ คือผมจะบอกว่าเฮียวายไงรุ่นพี่วายครับ
รุ่นพี่วายทำไม
รุ่นพี่วายเป็นคนทำผมรับน้องผมอะครับเอางี้ดีกว่า
ไม่ใช่มึงบอกต้องบอกว่าไม่ควรไม่ไม่ได้พูดบอกไม่มีใครทำผม
อ๋อได้ครับคือผมจะไม่ไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนไม่ขายพี่อะ
ถ้าบอกใครใคร เออถ้ามีคนถามว่าใครเตะปากผมบวมปากผมเบิร์นเป็นปลาบู่เป็นอย่างนี้บอกว่าอะไร
บอกว่าผมมีเรื่องครับ แต่ผมจะไม่ฟ้องนาย
อืม
ไม่ขายเพื่อนไม่ขายพี่
อืม
แต่ขายน้อง
ใช่
ท้องกูร้องท้องกูร้องท้องกูร้อง
จริงครับเฮียเบฟ
เอาล่ะโฉโฉ
เฮียผมหิวผมขอกินด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส่งข้อผมเถอะครับเฮีย
ขอใครวะ
เฮียเบฟให้มาผมก็กินไม่อิ่มครับ มันไม่เข้าท้องผมเลยครับ
ไม่วายแล้วมึงกินไม่ขออนุญาตกูอะ
นั่น
โฉ
ครับ
แนะนำตัวดิ ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
สองรอบแล้วนะเฮีย
เออ มันชัดเจน แต่ฉาน
วันนึงนะครับ
ลุมแทงมันเลยไหมลุมแทงมันเลย
ชัดเจน
แทงแทงมันเลยไหมถืออาวุธแทงมันได้นะ
เอาดีเหรอ เอาดีจริงเหรอเฮีย
มันคิดว่าผมไม่ได้ยินนะ
ถืออาวุธแทงมันได้นะเอาไหมเดี๋ยวช่วยเอาเลยถืออาวุธเอามันเลย
มันคิดว่าผมไม่ได้ยินนะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอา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 
ไม่ใช่ครับเฮีย ไม่ใช่เฮียเฮียฟังผมก่อนเฮีย
เฮ้ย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 ไอ้โฉเอาเฮ้ยเฮ้ยเอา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 
เฮียอะไรสัตว์
คืออะไรเอาเอาเอาเฮ้ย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 อ่าไอ้โฉไอ้โฉอ่ามึงเอาอย่างงี้
เฮีย อันนี้เฮีย
ไม่ใช่เฮีย
ใช่ไหม
เฮีย
ไอ้โฉ
โอ้ยเฮียโทษครับ
สวยสวยโฉสวยโฉ
เอามาดิ เฮียเหรอมึงไอสัตว์ไอ้เฮียเฮียเหรอไอสัตว์ โฉวมันดิมันด่าได้มันตายแล้ว
อืมเฮียเฮียเบสผมขอบขอบคุณมาก มึงนี่แม่งสุดยอดเลย แม่ง เตะอกกูไม่พอมึงยังโอ้โห
โอ้มึงยังล็อกรถอีกไอ้เหี้ย
มึง มึงถุยน้ำลายใส่หน้ากูอีกแล้วนี่ ถ้ากูทำคือมึงเมื่อไหมนี่
อันนี้อันนี้โฉโฉอันนี้อันนี้
มันเจ็บนี่ เฮียผมขอได้ไหมเฮียเบฟ
ได้เอาเลย
เฮียแบ็คผมนะ อย่าลืมนะ
โอเคไม่แวะโอเคโอเค
ไม่ทิ้งผมนะ
ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
อือ อือ
โคตรโง่อะโดนเตะหัวไอ้โง่มึงโง่ปะเนี่ยไอ้ควายไอ้เหี้ยอย่างควาย เอ็งถุยน้ำลายดิ
โอ้ยเฮียเฮียโฉครับเฮียโฉ ขอโทษครับ
ว่าไง
ขอโทษครับชุบชุบผมได้ไหมเฮียขอโทษครับ
อย่าชุบอย่าชุบอย่า
เฮียเบฟว่าไงเฮียโอเค
อย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบตัวอันตราย
ชุบผม
เรื่องนี้ต้องถามเฮียเบฟอะไว้
ไม่ไม่ชุบชุบผมเถอะครับชุบผมเถอะ
เรื่องนี้ต้องผ่าน
ผมให้โอกาสผมผมผมมอบครับผมมอบผมมอบผมไม่ไหวจริงครับสองคน
ว่าไงว่าไงเฮียเฮียชุบดีไหม
เฮียเฮียเฮียโฉชุบหน่อยครับ
ผมว่าต้องถามเฮีย เฮียแล้วแต่เฮียเบฟเลยครับ
ไม่ชุบชุบเลยผมผมมอบจริงครับผมมอบจริงผมมอบจริง
เอง เองด่าเต็มที่ยังเองด่าเต็มที่
เอ้ยเอาจริงๆผมก็ดาบสุดเต็มที่แล้วล่ะครับ
ถุยน้ำลายใส่มันทีนึงถุยน้ำลายใส่มันทีนึงก่อนชุบ
ผมผมมอบครับ
จำไม่ได้นะ
จำไม่ได้จำไม่ได้
โอ้จำไม่ได้นะไอ้สัตว์ ย้ำกูด้วยเฮีย
โอ้สลิดเต็มเลยโอ้โหมาเดี๋ยวเฮียชุบให้เดี๋ยวเฮีย
อุ้ย
ย้ำ
โทษ
ชุบให้
ด้วยเฮียจำไม่ได้นะ
ครับเฮีย เฮ้ยประเด็นผมถอดผ้าก่อน
จำไม่ได้นะ
ให้เองเตรียมอัดไว้เลยนะถ้ามันจะความได้เอาเลยนะโอเค
ได้เฮีย ได้เฮียได้เฮียเบฟ
โอเคครับ ฮัลโหลวายเพื่อนข้าวหมดตายเหรอ
เอ้ยไม่โดนอะไรวะเฮีย
เพื่อน ข้าวหมดตายเหรอ
เมื่อกี้เหมือนจะโดน
เฮียไว้
เฮ้ยโฉเมื่อกี้เฮียโดนอะไรวะ
ครับผม คือเมื่อกี้ผมเห็น เออเฮียเฮียกินข้าวอยู่อะครับ
อืมข้าวหมดตายหรือเปล่า
แล้วอยู่ๆก็สลบไปเลยครับ
เองก็ช่วยเฮียไว้ใช่ปะ
โอ้ผมผมพยายามไปประคองอย่างงี้ครับประคองคอเฮียแบบ คือกลัวฟาดหัวฟาดพื้นคือจังหวะเฮียล้มปุ๊บผม
ช้อน
ทิ้งทิ้งตัวครับใช่ครับคือช้อนเลยครับ
จริงครับใช้
เออ
ช้อน
คำว่าช้อน
เออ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 
หัวครับผมช้อนหัวเลยอะเฮียเฮีย ใช่ครับ
งั้นเอาเป็นว่าก็รับน้องก็ผ่านไปด้วยดีอะนะโฉ เป็นไรเป็นไรไป
ขอบคุณมากครับเฮีย
เราไปกันดีกว่า
ปาไว้เพื่อนเองไม่ค่อยสบายแล้วไปหาหมอด้วย
แทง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 โฉมาเร็วแทงโฉมาเดี๋ยวจะไป
อ๋อ โอเคครับ
แทงโฉมา
เฮียเบฟ ต้องเป็นให้คนให้เออเออเออ
ไปไปไป ก็ถือว่าทำได้ดีทำได้ดี
ฮัลโหลวายไม่ช่วงนี้ วายว่าเพื่อนเห็นแบบล้มบ่อยอย่างเงี้ยเป็นห่วงนะเนี่ย
ทำได้ดีทำได้ดี
หมอตรวจด้วย
ใช่ครับเฮียให้ผมพาไปหาไปหาหมอไหม
อุ้ย
คืออะไรโฉ
คือผมผมเป็นห่วงสุขภาพเฮียไงครับ
คือเรื่องมันจะจบอยู่แล้วนะคือเรื่องมันจะจบอยู่แล้วนะ
ไม่ก็โฉมันหวังดีก็อยากให้มึงไปหาหมอเป็นอะไรเพื่อน
คือ ใช่ครับ ใช่ผมเป็นห่วงสุขภาพเฮียคือผมจะได้อยู่กับเฮียเป็นนานๆไง
อืม
คือตอนนี้คือเฮียเป็นเหมือนที่พึ่งแบบว่าหลังคาให้ผมอะครับ
อ่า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 เข้าใจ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 
ใช่ครับแป๊บนึงนะเฮีย โอ้ผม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 โอ้ยหิวข้าวโอ้แป๊บนึงเฮียผมกดตังค์ก่อน
เฮ้ยมันหิวอีกแล้วนะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อซากุระครับ พี่ชายเก็บอาวุธก่อนอย่าใช้ความรุนแรง
พี่กลัวผมแทงเหรอพี่
กลัวกลัว
กลัวอะไรพี่กลัวอะไร
เดี๋ยวโฉมันปั่นนะ คนนี้เล่นดีครับพี่โจทานครับของจริงครับพี่ชายคนนี้ โจทานโจทาน
ใครจะแทงครับใครจะแทงผมไม่แทงพี่หรอก
พี่ชายถืออาวุธอยู่ในมืออันตราย
ฮัลโหลครับพี่ ลงลงมาดีกว่าครับผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าพี่ยืนข้างบนอะ ลงมาดีกว่า
ดูดูมันกวนตีนแล้วดู มันมามันกวนตีนแล้วดูดูดูทางมันดูทางมันดูท่าดูทางมัน
เออผมขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวผมเข้าไปนะเฮียผมขออนุญาตสูบบุหรี่นอกจากออกจากวงสนทนา
อ๋อมันเหม็นมันเหม็นมัน
ดู
ใช่
เหม็นมันเหม็น
บัตรได้ด้วยเหรอ
ดูได้ครับที่นี่ดูบัตรได้
ใช่ครับ
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ทำไมไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมไม่มีอะไรเลยครับผมจัด
ฮะ
ผมไปจบปูนก่อนนะงั้นอ่ะ เพื่อนไปเพื่อน ขอของเล่นระดมหน่อยดิเพื่อน จ้ะ
สภาพกูยังไม่มีอะไรเลย
ไม่เป็นไรครับแต่ผมผมมีจากของเฮียอยู่เฮียเฮียวายมีมีอยู่
ภาพจำเลยไอ้โฉ เออไม่มีอะไรจะทาน
เฮียเบฟจะเอาอะไรล่ะครับ
ไม่ผมไม่เอาผมจะขอจากเพื่อนเนี่ย
โอ้โห
มันดูแบบไม่ค่อยเลี้ยวเท่าไหร่อะไม่เคยให้กันเลย
อืม ฮัลโหลครับวันนี้ใครขออนุญาตเปิดประตูดูนะครับโอ้คุณแก้นนี่เอง กระจกดำเชียวนะครับคุณแก้น เอาละโฉเอาละโฉเอาละโฉก็ถือว่าผ่าน
ครับผม
ถือว่าไม่มีอะไรติดใจกันเนอะโฉ
ใช่ครับผมไม่มี
แบบว่า
เป็นการ
ใช่ครับ
นี่ test เด็กเดินแล้วเนี่ยอ่ะน้องชาย
เป็นการ test เป็นการ test ไหมครับคือเขาเพิ่งเข้าแกงมาคนนี้
ใช่ครับเฮียแกน
เขาอายุยี่สิบสองครับ
เดี๋ยวมึงโดนฟันศอกนะกูบอกก่อนนะ
เขาอายุยี่สิบสองคนนี้เขาอายุยี่สิบสองชื่อโฉแต่เป็นน้องผมผมอายุสิบเก้า อายุยี่สิบสองใช่ไหมโฉ
ใช่ครับเฮียใช่ครับ
เออ
มันแปลกๆไหมน้องมันแปลกๆไหมอันนี้ฮะโชว์
พี่แกน
อ่ะถ้าถ้าสมมติถ้าถ้าสมมติเจอหน้าต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่าเฮียนะเฮียโฉ
นิดนึงครับ ได้เฮียได้ครับเฮีย
เออ
น้องกูอายุยี่สิบสองไอ้วายอายุสิบเก้า โชว์เรียกวายว่าพี่
ใช่ครับ
เรียกเฮียนะ
คือ ใช่ครับมันเลดเลดเป็กอะครับเหมือน
มันมันเลสเปกมันมันอยู่ที่ทัศนคติครับไม่ได้อยู่ที่อายุครับ
ใช่ครับโอ้ใช่ครับ
ไม่เองเองไปโดนยิง
การที่
ใช่ครับเฮีย
ad เยอะไง
จะเคารพคนคนหนึ่ง
เองโดนยิง ad เยอะไงมันก็อย่างนี้แหละ
ฮะ
มันขึ้นหน้า feed ยัง respect อะ
อะไรนะครับลุง
มึงจะบอกลุงนะ
ลุงเขาบอกมาว่าฝากกระทืบลุงเอ้ยฝากกระทืบ พี่ครับเฮ้ยกับฝากกระทืบเฮียครับ
ลุงครับลุง ลุงครับ ลุงไม่อยู่นะมึงมึงมั่วปะเนี่ย
อ้าวอ้าว
เอาล้อหลอกเพื่อน
ผมไม่มั่วครับพี่แก้นพี่พี่วายพี่เบฟไม่มั่วครับเฮีย
มึงนี่มันสัมส่อนล้อหลอกสันขวานจริงๆนะไอ้โฉ
ไม่พี่อยู่ข้างเอง
โอ้ยเฮียพี่ให้พูดอย่างนี้กับผมสิคะ ผมผมพูดแล้วลุงครับ อยู่ไหมครับ
คือมึงโตอายุยี่สิบสองอันนี้คือมันยังล้อหลอกอยู่ใช่โฉ
ใช่ครับเฮียผมไม่ได้ล้อหลอกผมพูดเรื่องจริงนี่
อ๋ออะไรหกสอง
ให้เขาอาจจะล้อเล่นก็ได้เพื่อน
เหมือนเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
โอ้ยเรื่องจริงครับเฮียเฮียเฮียเบฟมันเรื่องจริงครับ แต่พี่แก้นน่าจะน่าจะเชื่อผมอยู่ใช่ไหมครับเฮียเฮียแก้น เออเงียบเลยเออ
ไม่ไม่โฉโฉโฉ ก็คือเมื่อกี้โกหกอ่ะหรือว่าอะไรลุงยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะโฉ
ลุงเขาพูดจริงครับเฮีย เขาพูดจริงๆครับผมไม่โกหกอะใช่ครับ
เออเออ ไปเชื่อเชื่อไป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 เดี๋ยวเฮียให้พาก่อน
ใช่ครับเฮีย
ไอ้วาย
เออน้องกูเป็นเด็กเดินอ่ะมึงฟันศอกมันเลย
เอาดีเหรอพี่พี่แก้นเฮีย
ไปดิไอ้วาย
เออมึงเอาฟันศอกมันเลยฟันศอกไอ้วาย
ไม่
ได้ครับเฮียได้พี่
ฮะฮะมึงพูดอะไรนะ
ครับพี่ ผมหมายถึงว่าเออมันพี่จะไม่ให้ผมไปด้วยเหรอ
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยังบัตใช่ไหมมึงยังบัตใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้
ไม่แต่คน น่ารักจริงนะกูเห็นดิสละ
ใครใคร ดิดคือคือเฮียอะไรไม่ไม่อะไรคือดิดเพื่อน
นิตยสาร
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมึง
แล้วที่เขาพิมพ์ก็น่ารักดี
โหมึงส่องยันดิดเลยเหรอคือนิสัยมึงนี่มันซามจริงๆนะ
คุณโอเคคุณโอเคคุณต้องแคร์ไหมนี่
มึงหิวจัด
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ